อันนี้เป็นการทดสอบของ ตัวกล่อง ขนานนะครับ พอเสียบจ่ายไฟเข้าหลอดไฟจะติด ประมาณรอประมาณ 5 วินาทีครับ มอเตอร์เริ่มทำงาน speed มันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเองโดยอัตโนมัตินะครับ เพราะว่าเป็นการใส่บอร์ดตัวเล็กๆนี้คือตัวเช็คแรงดันไฟ ก็คือถ้าแรงดันไฟตกมอเตอร์จะทำงาน ช้าลง การทำสะอาดอยู่ในตัวบนข้างในรูปแบบ ไว้พัดลมระบายความร้อน เป่าตรง ใช้เป็นการดูดเป่าระบายลมออก ลมจะเข้าทางด้าน ครีบด้านนี้ ผ่านเพราะว่าหลักการเวลาเราใช้งานจริงตู้จะถูกตั้งขึ้น แล้วก็ความร้อนมันจะลอยอยู่ด้านหลัง อยู่ด้านหลังนะครับ ลมจะถูกดูดผ่านตัวครีบระบายความร้อนจะทำให้ตัว heatsink แล้วก็ตัวโมดูล ร้อนน้อยลง ช่วยลดปัญหาเรื่องความร้อนสะสม หลอดไฟจะทำงานเฉพาะในช่วงสตาร์ทครั้งแรกๆก็คือเป็นการควบคุมการเก็บประจุของตัว cap ตัวใหญ่นี้ speed มอเตอร์นี่ตัวนี้แนะนำให้ปรับไว้ที่ประมาณใกล้เคียงกับ 60 เฮิรตซ์ที่ขีดไว้ครับ ถ้าเราปรับไปที่ตรงขีดตรงๆเลยเนี่ยจะเร็วมาก ใช้ประมาณระดับประมาณนี้ เสียงมอเตอร์ทำงานประมาณนี้ แล้วผมจะถอดสายไฟออก จะลดแรงดันลงแล้วก็หยุดการทำงานไว้ ตอนเริ่มต้นที่เราจ่ายไฟครั้งแรกเนี่ยหลอดไฟติดปุ๊บ รอแป๊บหนึ่ง เห็นไหมฮะมันจะเริ่มทำงานช้าๆก่อนแล้วสักพักมันจะ speed เพิ่มขึ้น อันนี้คือเป็นการเช็คแรงดันที่ตรงค่อมที่ C ในช่วงที่ตัวเก็บประจุยังมีการชาร์จแรงดันยังไม่พอแรงดันที่ผมปรับไว้ตอนนี้คือทำงานได้ในช่วงประมาณ 220 ถึง 250 ถ้าเกิดแรงดันสูงกว่านี้ความเร็วของมอเตอร์จะเพิ่มขึ้นกว่านี้อีก อันนี้เป็น fix ไว้ประมาณระดับนี้ อันนี้คือช่วงที่ประมาณ 20 เฮิรตซ์ 20 เฮิรตซ์ ถ้าลงมาที่ช่วง 1 เฮิรตซ์ อยู่ประมาณนี้มันจะเดินแบบ ช้า slow เลย จะเห็นได้ชัดเจน ประมาณ 30 40 50 ประมาณนี้ ถ้าใช้ไว้ประมาณช่วง 50 เฮิรตซ์เวลาเราถอด หรือว่าตัดการจ่ายไฟ จะมีการกระพริบน้อยกว่า ไอ้วงจรมันยังไม่ smooth ในเรื่องของตอนขาลงของแรงดัน เพราะว่ามอเตอร์ดึงกระแส ทำให้แรงดันจากตัว cap ตกในช่วงที่เราตัดการจ่ายไฟ มันก็เลยมีการเช็คแล้วก็ตัดต่อเป็นจังหวะครั้งสองครั้ง นะครับ ตัวนี้เป็นเรื่องธรรมดาของวงจรเช็คแรงดันตัวจุดนี้ แต่ยังหาวิธีแก้ไขให้มัน smooth ดีกว่านี้ต้องพัฒนาอีกสักระยะหนึ่ง แต่ตอนนี้ก็ถือว่าจุดประสงค์การใช้งานเราใช้เพื่อในการตรวจเช็คว่าอย่างกรณีไม่มีแสงโซลาร์เซลล์มีแรงดันไฟจ่ายให้กับมอเตอร์ไม่เพียงพอ กล่องก็จะหยุดการทำงานเองโดยอัตโนมัติได้ครับ ส่วน speed ของ volume เนี่ยมันจะอยู่ที่ตัวระดับของเลเวลตัว LED สีเขียวขึ้นไป ถ้าแรงดันต่ำอยู่ประมาณสีเหลือง มันก็จะลดแรงดันลดความเร็ว speed ลงมาเล็กน้อย ถ้าเกิดว่าแรงดันเพิ่มมากพอนะฮะกระแสไฟมีจ่ายมากพอ มันก็จะ speed เต็มกำลังของตัว กล่อง แต่ก็ fix ไว้ไม่ให้เกินค่า ครับไม่ให้เกินค่าที่พอดีก็คือระดับปรับ volume อยู่ประมาณนี้ ถ้าต้องการให้มันทำงานแบบเต็มที่เลยก็คือปรับสุดเลย โดยที่บอร์ดควบคุมตัวนี้ก็จะมีผลน้อยมากครับมันก็จะเช็คแค่ระดับแรงดันเท่านั้นเอง แต่มันจะไม่ปรับ speed